Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher ฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์คำพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำพื้นฐานนะคะ กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคำที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะคำที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะคำแรกนะคะมาฝึก pronounce ฝึก spell that นะคะ ฝึก spell ก็คือฝึกสะกด สะกดตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวเราฝึกสะกดก่อนนะคะ เริ่มจากข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ spell that นะคะ C A K E pronounce ค่ะ ออกเสียงค่ะ cake cake แปลว่าขนมเค้กค่ะ นักเรียนก็มาเขียนนะคะ เขียนตรงนี้ อ่ะ ตัว A นะคะ เขียนได้สองแบบ เขียนแบบนี้ หรือเขียนแบบนี้ก็ได้ จำให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ครูฝ้ายอยากให้นักเรียนเขียนแบบนี้หลัง แบบแบบนี้ค่ะ แบบที่สองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองเขียนนะคะ C A K E เห็นไหมคะ หางยาว cake cake แปลว่าขนมเค้กค่ะ เรามาดูคำที่ ยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ spell that นะคะ C A N D L E candle candle แปลว่าเทียนไขค่ะ นักเรียนก็มาเขียนค่ะ C A N D L E candle แปลว่าเทียนไขค่ะ เห็นไหมคะ ต้องลากหางยาวๆด้วยนะคะ ตัวไหนพิมพ์เล็ก อ่า เขียนพิมพ์เล็กทุกตัว ตัวไหนหางสั้น หางยาว นักเรียนต้องลากหางให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ ยี่สิบสาม ค่ะ spell that ค่ะ C A R car ออกเสียงค่ะ car แปลว่า รถยนต์ค่ะ นะคะ ออกเสียงว่า car แปลว่ารถยนต์ แล้วก็มาเขียนค่ะ C A R car รถยนต์นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า spell that ค่ะ C A T C A T ออกเสียงค่ะ pronounce ค่ะ cat cat แปลว่าแมวค่ะ นักเรียนก็มาเขียนค่ะ C A T นะคะ C A T เห็นไหมคะ ตัว T หางยาวขึ้นไปนะคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปคำที่ ยี่สิบห้า เรามา spell that กันนะคะ C H A I R chair chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ C H A I R chair เก้าอี้ ตัว H นะคะ หางยาว ตัว I มีจุดด้วยนะคะ มีจุดข้างบนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ ยี่สิบหก นะคะ spell that ค่ะ C L A S S ออกเสียงค่ะ class class แปลว่าชั้นเรียนค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ C L A S S class ชั้นเรียนนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ spell that นะคะ C L O S E ออกเสียงค่ะ close close แปลว่าปิดนะคะ ปิดนะคะ แล้วก็เขียนค่ะ C L O S E close แปลว่าปิดนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ ยี่สิบแปด ค่ะ spell that ค่ะ C O U N T ออกเสียงค่ะ pronoun นะคะ count count แปลว่านับค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ C O U N T ออกเสียงว่า count นะคะ แปลว่านับนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ มา spell that ค่ะ C R Y C R Y นะคะอ่ะออกเสียงค่ะ cry cry แปลว่าร้องไห้ค่ะ เราก็เขียนค่ะ C R Y เห็นไหมคะ ตัว Y หางยาวนะคะ หางยาวลงมาต่อไปค่ะ อ่ะ spell that ค่ะ C R A Y O N ออกเสียงค่ะ crayon crayon แปลว่าสีเทียนค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ C R A Y O N crayon แปลว่าสีเทียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะหน้าต่อไปนะคะคำที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ นะคะอ่ะมาฝึก spell that นะคะ ฝึก pronoun แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ เริ่มจากคำที่ สามสิบเอ็ด นะคะอ่ะ spell that ค่ะ C U P C U P อ่ะ pronoun ค่ะ cup แปลว่าถ้วยกาแฟนะคะอ่ะ C U P cup แปลว่าถ้วยกาแฟอ่ะเดี๋ยวนักเรียนเขียนนะคะคำต่อไปนะคะคำต่อไปนะคะคำที่ สามสิบสอง ค่ะ spell that ค่ะ C U T อ่ะ pronoun ค่ะ cut แปลว่าตัดนะคะ cut แปลว่าตัดนะคะอ่ะเราก็มาเขียนค่ะ C U T cut นะคะ แปลว่าตัดนะคะ ตัว C นะคะ C ต้องโค้งๆหน่อยนะคะ ต่อไป ต่อไปค่ะคำที่ สามสิบสาม ค่ะ spell that ก่อนนะคะ D A D pronounce ค่ะ dad dad แปลว่าพ่อนะคะอ่ะเราก็เขียนค่ะ ตัว D หางยาว D A D dad นะคะ แปลว่าพ่อนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ สามสิบสี่ นะคะ spell that ค่ะ D A N C E pronounce ค่ะ dance dance แปลว่าเต้นรำค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ D A N C E dance แปลว่าเต้นรำนะคะคำที่ สามสิบห้า ค่ะ spell that ค่ะ D E S K pronounce ค่ะ desk desk แปลว่าโต๊ะเรียนนะคะ เราก็เขียนค่ะ D E S K desk โต๊ะเรียนนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ สามสิบหก ค่ะ spell that ค่ะ D O G ออกเสียงค่ะ pronounce นะคะ dog แปลว่าสุนัขค่ะ dog นะคะ แล้วก็มาเขียนค่ะ D O G เห็นไหมคะ หางยาวลงมาด้วยนะคะ ตัว G นะคะ มีโค้งๆด้วย dog แปลว่าสุนัขนะคะคำที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ spell ได้ค่ะ D O O R pronounce ค่ะ door door แปลว่าประตูค่ะ เราก็มาฝึกเขียนค่ะ D O O R door ประตูนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ สามสิบแปด นะคะ spell that ค่ะ D O T อ่า pronounce ค่ะ dot dot แปลว่าจุดค่ะ เราก็เขียนค่ะ D O T dot แปลว่าจุดนะคะคำที่ สามสิบเก้า ค่ะ spell that ค่ะ E A R E A R นะคะอ่า pronounce ค่ะ ear ear แปลว่าหูนะคะ เราก็เขียนค่ะ E A R ear หู ต่อไปค่ะคำสุดท้ายคำที่ สี่สิบ นะคะ spell that ค่ะ E G G egg ออกเสียงค่ะ egg แปลว่าไข่นะคะ แล้วก็เขียนค่ะ E G G egg ไข่นะคะอ่ะครูฝ้ายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ให้ครบนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียง ฝึกสะกดคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.